สวัสดีค่ะ MaMo Channel วันนะคะ วันนี้อยู่ในเกมจุดพักใจนะคะ มันเป็น map คนไทยทำนะคะ มันน่ารักน่ารักเข้ามา casual พูดคุยกันทางแชทเฉยๆนะคะ มันน่ารักดี เกมนี้ก็จะแบบปกติเลยนะคะ ก็ ประมาณว่าจะมีพวกคนมาเปิดเพลงนะคะ ถ้าใครอยากไม่ฟังเพลงแบบที่เขาเปิดกัน แล้วก็สามารถที่จะหมุน boombox ได้นะคะ ก็คือปิด boombox นะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไร ใบไม้ เกี่ยวอะไรด้วย <laughs> อ้าใบไม้ โอเค เปิดใบไม้ไว้นะ เนี่ย ถ้าเราไม่อยากฟังเพลงที่คนอื่นเขาเปิด boombox นะคะ เราก็หมุน on นะคะ ก็คือจะได้ไม่ต้องได้ยินเสียงเพลงกวนๆนะคะ ไม่ต้องมารบกวนเรานะคะ อันนี้เป็นปุ่มไว้สำหรับคนที่เขาชอบความเงียบสงบนะคะ แล้วก็เกมนี้อ่ะมันจะสื่อถึงความเป็นไทยมากเลยนะคะ มันจะน่ารักมาก มีหลายอย่างที่น่ารักมากเลยนะคะทุกคน มันน่ารักมากเลย มีที่นั่งได้ พอเวลานั่งปุ๊บก็จะมีแต่ละท่านะคะ แต่ว่าท่าก็ไม่เยอะมาก แล้วก็ ตรงเนี้ยมันเป็น coming soon นะคะ เหมือนกำลังจะมานะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มานะทุกคน แล้วก็มีน้ำมีอะไรเยอะๆด้วยนะคะ มีน้ำ แล้วบางจุดก็นั่งไม่ได้นะคะ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน เนี่ยนั่งไม่ได้ อ๋อ นั่งได้ แต่บางจุดอะอย่างเช่น ตรงศาลาตรงนู้นน่ะมันนั่งไม่ได้ทุกคน พอไปนั่งปุ๊บ เหมือนเขาอยากให้เรานั่งแอนิเมชันด้วยตัวเองมั้ง แอนิเมชันของเกมนี้ก็มีนะคะ เป็นท่านั่งอย่างนี้ หรือว่านั่งแบบเศร้าๆก็ได้ทุกคน หรือว่าจะนอนก็ได้ นอนแบบหลับไปเลยอะ หลับตรงพื้นทุกคน <laughs> แล้วก็จะมีท่าเต้นด้วยนะทุกคน ขอท่าเต้นที่น่ารักน่ารักนะ เราไปเจออยู่ท่าเต้นหนึ่งนะคะ ที่มันชื่อ Windmill Floss นะคะ มันน่ารักมากท่าเนี้ย น่ารักมากเลยทุกคน มันเต้นน่ารัก เราสามารถเร่ง speed แอนิเมชันมันได้นะ ให้มันเร็วสุดก็ได้ หรือว่าจะให้มันช้าสุดก็ได้ แต่ช้าสุดจะไม่ขยับนะคะ ดังนั้น ถ้าอยากได้ช้าสุดจริงๆ ให้เอาเป็นแบบนี้แทนนะคะทุกคน ต้องเพิ่มมานิดนึง มันถึงจะขยับ น่ารักมากท่าเต้นอะมันดูน่ารักนะทุกคน เกมนี้มันสามารถซื้อเกียร์ได้ด้วยนะคะทุกคน ซื้อเกียร์ก็คือของที่อยู่ในมือเรานะคะ เอาไปใช้ได้ อย่างเช่น อันเนี้ยสงกรานต์แค่เป็นขันอะตักน้ำเอาไว้เล่นช่วงสงกรานต์อะแค่59 บาทเองนะคะ59นี่59นี่เสียงก็น่ารักนะทุกคน มีหยดน้ำด้วย เอาไปเล่นกับเพื่อนๆได้นะ ส่วนถ้าใครอยากเปิด boombox นะ เกมนี้ไม่ได้เปิด boombox free ๆนะทุกคน ต้องซื้อด้วย100 Robux นะคะทุกคน ก็คือคิดว่าถ้าเป็น Custom Transparency อันเนี้ยก็คือทำให้ boombox เราอะล่องหนนะคะปรับแต่งตรง setting ได้ แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ค่อยสำคัญมากทำไม ใช่ไหมทุกคน ตั้ง250เนี่ย แต่ Custom Boombox เนี่ย เราจะแต่งสี Boombox ได้ แล้วก็ไอคอนได้ แต่อันเนี้ยก็เราไม่ค่อยสนใจนะ ตั้ง 150 เพิ่มมาตั้ง 50 Robux เนี่ย ดังนั้นเราสนใจแค่อันนี้นะคะ ขอให้เปิด Boombox ได้ก็พอค่ะ VIP Game Hard ก็คือมีต่อ1นาทีอะได้เงินมากกว่าคนอื่นๆนะคะ แล้วก็วิ่งเร็วกว่าคนอื่นๆ แล้วก็จะได้ VIP name tag ด้วยนะคะ name tag ก็จะถ้าเราอยากเราซื้อ VIP ปุ๊บ เราอยากได้ name tag นะ ก็คือเราได้ name tag ปุ๊บ มันจะขึ้นมาข้างล่างอีกอันหนึ่งตรงนี้นะคะ จะเป็นคำว่า VIP เลยทุกคน ถ้าใครซื้ออันนี้นะ เนี่ย คือ VIP name tag แต่ถ้ามอันเนี้ยอาจจะมีอะไรที่ในอนาคตมันอาจจะมีอะไรที่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ การซื้อ VIP อนาคตอาจจะไม่ได้มีแค่นี้นะทุกคน อาจจะมีมากกว่านี้นะคะเนี่ย เขาบอก แล้วเราสามารถซื้อเป็นของขวัญให้กับใครบางคนได้ด้วยนะคะทุกคน Custom Size นี้ก็คือถ้าเราซื้อนะ 150 Robux อะเราจะได้กับการแต่งอย่างนี้ได้นะคะ ก็คือเราอยากเป็นเด็ก เป็นตัวใหญ่เป็นแกนหรือว่าจะเป็น kid นะ แล้วก็จะแต่งได้นะคะ ถ้าเราซื้อเป็นอันเนี้ย ถ้าเราซื้อเป็น Custom Size นะคะทุกคน เราจะตัวใหญ่กว่าคนอื่นนะคะ แล้วก็เล็กกว่าคนอื่นด้วย ส่วนเกมนี้ก็มีเงินนะคะ 1 นาทีเท่ากับ 1 บาทใช่ไหม 1 นาทีเท่ากับ 1 บาท แล้วเก็บไปเรื่อยๆนะทุกคน เราก็จะได้เงินเยอะขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน แล้วก็ เกมนี้มีระบบ setting นะคะ มันมี display name ด้วยก็คือเป็นชื่อที่เราเอาเข้ามาเล่นในเกมนะคะคล้ายกับพวก roleplay นั่นแหละ แต่ไม่ใช่ชื่อเล่นหรือชื่อจริงของเรานะคะทุกคน เวลาเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะเนี่ย morning ก็จะเป็นตอน 6 โมงเช้านะคะเห็นไหม มันก็จะมืดๆนิดนึง afternoon ก็จะเป็นตอนช่วงนี้ค่ะ มันก็จะเช้าๆนิดนึง แล้วถ้าเป็น evening มันก็จะดึกๆนิดนึงนะทุกคน แต่ที่ชอบนี่ก็จะเป็น midnight นะคะทุกคน midnight ดูสวยดี แล้วก็ เราสามารถเปิดปิดเสียง footstep ได้ด้วยนะคะ เนี่ยก็คือถ้าเราเปิดมันจะมีเสียงเดินนะ เนี่ยติ๊ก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 ของ Roblox แบบต้นฉบับเลยนะคะ แต่ถ้าปิดปุ๊บ มันก็จะไม่มีเสียงเดินนะคะ แต่อยากเปิดมากกว่าเพิ่มบรรยากาศนะคะ มันน่ารักดีทุกคน แล้วเกมนี้มีระบบ Boombox นะ ก็คือเราซื้อ Boombox มาแล้วนี่ไง แล้วก็มีระบบแบบ Camera Mode นะคะ ก็คือเป็นแบบโหมดกล้องนะคะ ก็คือเอาไว้ถ่ายรูปเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยก็คือมันจะช่วยเราปิดไอคอนเกือบทั้งหมดข้างๆนี้เลยนะทุกคน เนี่ยพอเปิดเนี่ยเห็นไหมมีความแตกต่างไม่เหมือนกันนะ มันจะช่วยเราปิดไอคอนตรงนี้กับตรงนี้ได้นะคะช่วงนี้ ก็เป็นโหมดดีนะทุกคน จะปิดก็ได้ จะเปิดก็ได้ แต่แนะนำให้เปิดดีกว่านะทุกคน เพราะว่าเราจะทำอะไรมันจะได้ง่ายๆไง เนี่ย จะเป็น setting อย่างนี้นะ เราชอบเพิ่ม volume ให้แบบ3ไปเลย แล้ว UI size เอาแค่3พอนะคะทุกคน เพราะว่าถ้า4มันจะกินหน้าจอมาก แล้วถ้า2มันจะไปอยู่ตรงแชทกลุ่มนะคะ ตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นแชทกับคนในห้อง แต่ถ้า1มันก็จะมาอยู่ฝั่งนี้ ก็คืออยากให้มันลงมาไงทุกคน ดังนั้นเอา3นะคะ ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ ระยะนะคะ ก็คือถ้าเราอยู่ตรงเนี้ย ปกติระยะมันน่าจะแค่นี้มั้ง ประมาณนี้นะ แต่ถ้าเราเปิดปุ๊บ มันจะมาอย่างนี้เลยนะทุกคน มันจะกว้างมาก แต่เราชอบแบบ30ไปเลยนะ Transparency ก็คือต้องซื้อ Custom Transparency นะทุกคน ทำให้มันล่องหนได้ Game HUD อันนี้ก็คือปรับแต่ง Boombox เรานะคะทุกคน จริงๆมีหลายเพลงมากเลยทุกคน เดี๋ยวขอให้ทุกคนไปชมบรรยากาศของเกมนี้ดูนะคะ แบบนี้ ก็น่ารักนะทุกคน แต่ข้อเสียก็คือเห็นสิ่งนี้ไหมทุกคน เห็นรถตรงนั้นใช่ไหม ทุกคนน่าจะเห็นกันนะทุกคน ก็คือรถตรงนั้นอะ มันจะเป็นรถที่ว่าเราจะต้องเสียตังค์ไปเป็นล้านเลยนะทุกคน ก็คือเข้ามาเล่นเยอะมาก เราถึงจะได้รถคันนี้นะทุกคน แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะทุกคน เดี๋ยวพาไปชม เดี๋ยวพาไปชม นี่เห็นไหม ตั้ง100ล้านนะคะ เริ่มต้นเพียง100ล้าน คือแบบแพงมากทุกคน แล้วอันเนี้ยเขาบอกมันคือแป้ง <laughs> 500 บาทเองนะทุกคน แล้วก็ มันจะมีบางจุดแบบมันไม่มีแอนิเมชันก็คืออย่างที่เคยพูดไปนะคะ ก็คือเราอะใช้แอนิเมชันของเราในการนั่งนะคะ ก็ทำแบบนี้ได้เลยนะทุกคน เลื่อนไปบนสุดนะทุกคน แล้วก็ทำท่านั่ง นี่ไง น่ารักเนาะ น่ารักมาก หรือว่าจะนั่งท่าเศร้าก็ได้นะทุกคน นั่งได้ หรือว่าจะนั่งแบบปกติก็ได้นะคะ มันก็น่ารักหมดเลยทุกคน แล้วก็เจอท่าที่มันน่ารักลงมาจากอันนั้นนิดนึงนะแป๊บนึงนะ อันนี้ไม่ใช่ละ มันต้องเป็นพีนัทนี่ฮะ ท่านี้น่ารักมากทุกคนพีนัท น้องเต้นน่ารักมาก แต่ถ้าเราไปเล่น speed น้องนะคะ น้องก็จะเต้นน่ารักมากกว่าเดิมอีก <laughs> ท่าเต้นนี้เอาไปกวนคนอื่นได้นะคะ แต่ก็อย่าไปกวนมากนะคะ แต่มันก็น่ารักจริงๆแหละท่านี้ เอาไปเป็นพื้นหลังก็ได้นะทุกคน เผื่อคนอื่นเขากำลังนั่งกันชิลๆอยู่ แล้วก็เต้นท่านี้เป็นพื้นหลังได้นะ ข้างหลังคนอื่นมันน่ารักดี มันมีหลายท่ามากเลยทุกคน แต่ว่าถ้าเป็นท่าที่ว่า มันจะแบบออกเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่เหมาะกับอวตารมากเลยนะคะ ไม่เหมาะกับอวตารนี้มากเลย เพราะว่าอวตารเนี้ยมันจะออกแนวน่ารักนะทุกคน น่ารักนะคะ อย่างเช่นว่า อันนี้ไง ก็อันเดิมเลยทุกคน อันนี้ อันเดิม นี่ไง Windmill Floss อันนี้แหละ อันนี้แหละคือน่ารักจริงๆนะทุกคนนี่ น่ารักมาก ท่าเต้นน้อง มันมีหลายท่านะคะทุกคน มีท่าอยู่ท่าหนึ่งที่อยากให้ทุกคนดูเหมือนกันอะเนี่ย ท่านี้นะคะ Demon Dance นะคะ มันน่ารักดี เนี่ย เรียวมันก็น่ารักนะทุกคน มันน่ารักหมดเลย น่ารัก ก็คือแต่ละท่ามันก็เต้นไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือแบบท่าแบบปกติเลยนะทุกคน มันจะปกติมาก เป็นท่าที่อยู่ช่วงแรกนะฮะ เราจะนั่งเศร้านั่งปกติได้นะคะทุกคน มันก็จะมีสถานที่แต่ละสถานที่ต่างๆนะคะ ก็ตรงเนี้ยให้เรามานั่งแบบฟินๆอินๆตรงนี้ได้นะคะ แต่ข้อเสียก็คือ มัน เกียร์ของเกมเนี้ย แมปเนี้ย เหมือนมันจะ ไม่มีอาหารนะทุกคน นั่นคือเรื่องน่าเศร้าทุกคน เคยซื้ออันนี้มาละ มันแพงที่สุดของแมวในนี้ สัตว์ในนี้ที่มันเป็นพวกตุ๊กตุ่นแล้วนะคะ ที่ว่าเป็นพวกตุ๊กตาตุ๊กตุ่น แล้วก็แพงที่สุดในของที่ขายทั้งหมดนี้เลยนะทุกคน อันเนี้ยเคยซื้อมาละ น่ารักมาก กอดได้ด้วย แต่ส่วนใหญ่ก็จะทำอะไรไม่ค่อยได้นะคะ อัมเบร่าเขาก็ยังไม่มีภาพโหลดมาเลยอะ แล้วเข้ามาอยู่ในบ้านได้นะทุกคน แต่บ้านที่เขาชอบฮิตที่จะเข้ามาอยู่กันก็คือบ้านนี้นะฮะ มันจะเป็นบ้านที่ปกติมากก็คือ บ้านนี้นะคะทุกคน เนี่ย มันจะเป็นบ้านที่ว่าแบบ normal มากเลยทุกคน เขาชอบเข้ามาในบ้านนี้กันนะคะ แล้วเกมนี้ก็จะมีเสื้อให้มาซื้อด้วย Robux ด้วยนะคะ เนี่ย มันเป็นการโปรโมทนะคะ แล้วก็ อันนี้ว่างให้เช่านะ เหมือนเขายังคิดไม่ออกนะคะ แล้วก็อันเนี้ย300 บาทนะคะ ก็น่ารักดีนะ ไว้เล่นสำหรับช่วงสงกรานต์ได้นะทุกคน แต่ว่างให้เช่าอันนี้เขาอาจจะอยากทำให้ว่างก็ได้นะคะ ใครจะไปรู้นะทุกคน เนี่ย และอันนี้คือสระน้ำที่บ่อน้ำที่คลองน้ำที่ใหญ่ที่สุดนะคะ เป็นบ่อน้ำนะคะที่ใหญ่ที่สุดของแบบนี้นะ น่าจะใช่นะ เพราะมันใหญ่สุดเลยอะ แล้วดูสิ คือแบบอวตารเราตัวเล็กมาก เราเคยมีวิธีดีนะคะทุกคน เป็นท่าเต้นน่ารักน่ารักในน้ำให้ดูนะ ก็คือเราต้องเปิด Caps Lock นะคะ ถ้าใครเล่นใน PC แล้วก็กด A เอ้ย เราก็ต้องกด ถ้าเรามองในมุมเนี้ย เราต้องกด D A D A D A อันนี้คือชอบเล่นกับเพื่อนอย่างนี้นะคะ มันน่ารักดี แต่ถ้าใครมองนี้ก็คือต้องกด A เอ้ย ต้องกด D A D เนาะ ใช่ ต้องกด A D นะทุกคน น่ารัก น่ารักมากเลยทุกคน เนี่ย น้องน่ารักมาก มีแมวแบบเหมือนตัวที่ซื้อไปที่แพงที่สุดในเกียร์ด้วยนะคะ มันมีอีกตัวหนึ่งอยู่บนหัวนะคะ ก็คือซื้อจากใน Roblox จริงๆนะคะ อันนี้ก็แพงนะ <laughs> ตัวเนี้ย มันคล้ายๆกับตัวที่อยู่ในเกียร์ตรงนู้นเลยนะทุกคนนะที่เขาให้ซื้อกันอะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ